สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็พี่แบงค์เนาะจากช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะที่แชร์มุมมองทองคำเนาะแล้วก็ เพจตามผมลงทุนเนาะก็จะใช้มุมมองของการใช้งานของ Elliott Wave เนาะในการวางแผนการเทรดเนาะก็ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะก็คือ ตอนนี้เปิดรับนักเรียนรุ่นที่7เนาะตอนนี้เนาะก็ใครที่สนใจเนาะสามารถที่จะเข้ามาค่ะติดต่อผมได้เนาะก็คือใครสนใจอยากจะเรียน ออนไลน์เนาะรุ่นที่7ก็จะมีแผนการเทรดให้เนาะแล้วก็เราจะมีไลฟ์กันให้ทุกวันเนาะ หน้างานช่วง5โมงเย็นเนาะเราจะไลฟ์กันทุกเย็นก็วันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัสประมาณ5โมงเย็นก็จะมีในไลฟ์ก็เราจะคุยกันในเรื่องของแผนการเทรดทองคำเนาะแล้วก็ตัว SET50 Future สำหรับวันรุ่งขึ้นแล้วก็ตัวหุ้นรายตัวประจำวันวันละ5ตัวเนาะโดยประมาณ ก็ใครสนใจก็ติดต่อ LINE ID ผมเนาะแล้วก็เบอร์โทรผมตามนี้ได้ก็ตอนนี้ก็คือเคาะแล้วเนาะว่าเราจะไลฟ์กันเริ่มวันที่14พฤศจิกายนเนาะในรุ่นที่7เนาะ จนถึงสิ้นเดือนเลยจนถึงสิ้นเดือนก็คือวันที่28กุมภาพันธ์รุ่นนี้ก็คือจะไลฟ์กันหน้างานกัน3เดือนครึ่งเต็มๆเนาะแล้วก็พิเศษเนาะสำหรับคนที่เรียนรุ่นนี้เนาะก็คือหลังจากจบ รุ่นนี้เนาะ หลังจากจบวันที่28กุมภาพันธ์ก็คือเรายังอยู่ในไลน์กลุ่มกันต่อเนาะจนถึงน่าจะประมาณเดือน สิ้นเดือนมีนาหรือเมษาโดยประมาณก็คือผมก็จะมีการทำแผนแล้วก็ส่งไปให้ในกลุ่มไลน์ให้เนาะ ก็หลังจากนั้นก็คือไลฟ์เนี่ยเฉพาะไลน์กลุ่มนักเรียนเนาะส่วนคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็ผมก็จะมีแผนที่ไลฟ์เสร็จแล้วก็จะแชร์ให้เข้าไปทางไลน์กลุ่มที่คนเปิดพอร์ต กับทาง XM ด้วยเนาะก็เนื้อหาสำคัญของ ที่เราจะเรียนกันก็คือเป็นการเรียนเนี่ยจะเป็น ห้องเนื้อหาเนี่ยจะเป็นคลิปที่บันทึกไว้แล้วเนาะใน Facebook กลุ่มปิดก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปฟังได้เมื่อไหร่ก็ได้เนาะไม่มีวันหมดอายุเนาะฟังซ้ำได้เมื่อไหร่ก็ได้ก็เนื้อหาจะมี4คลาสหลักๆเนาะก็คือAdvanced Elliott Wave ผมก็จะใช้กราฟของ SET50 Futures เป็น Case Study เนาะแล้วก็ เนื้อหาของการ Apply Elliott Wave ก็คือรอบ Sto รอบ RSI พวกนี้เนาะก็จะใช้เป็นเทคนิคทองคำเนาะแล้วก็ ตัว Trick of the Trade เนาะก็อันนี้จะลึกหน่อยเนาะก็เป็นข้อสังเกตอะไรต่างๆเนาะว่าเฮ้ยกราฟมันจะขึ้นจะลงเราจะมีข้อสังเกตยังไงเนาะประมาณนี้แล้วก็เนื้อหาสำคัญเลยก็คือ candlestick เนาะก็คือการอ่านจิตวิทยาของแท่งเทียนหรือการทำ trade setup โดยใช้จิตวิทยาจากแท่งเทียนในการทำแผนเนาะ ก็ใครสนใจก็เข้ามาได้ก่อนเลยเนาะก็เข้ามาก่อนก็คือไปฟังห้องเนื้อหาได้เลยเนาะห้องเนื้อหาก็ไม่มีหมดอายุเนาะก็ใครจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้ทีนี้ฟังห้องเนื้อหาเสร็จแล้วแล้วก็วันที่14 เราจะมาเริ่มกันไลฟ์ในกลุ่มไลน์กลุ่มของเราเนาะก็ ในไลน์กลุ่มก็จะมีการพูดคุยแผนทั้งวันเลยเนาะก็ส่วน <laughs> ก็คุยกันทั้งวันทั้งเรื่องบอลทั้งเรื่องอะไรก็อยู่ในนี้หมดเลยเนาะก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเนาะใครสนใจก็ติดต่อได้ส่วนคนที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตเนาะก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ของผมได้เนาะ ก็ช่วงที่อันนี้คลิกลิงก์ที่แชร์มุมมองทองคำตรงนี้เนาะแล้วก็เปิดพอร์ตกับทาง XM ตรงนี้ปึ้งก็จะ มีลิงก์เข้าให้เปิดบัญชีคนที่ยังไม่มีบัญชีก็คือกรอกข้อมูลตามนี้ ส่วนคนที่มีบัญชีอยู่แล้วก็คือเปิดบัญชีเพิ่มเติมจากลิงก์นี้เนาะแล้วก็เขาจะมีโชว์อะไรฮะไลน์ IB ของผมให้เนาะก็ใครเปิดพอร์ตเสร็จแล้วก็ติดต่อผมมาทาง Line ID เนาะก็เดี๋ยวผมจะทำการดึงเข้ากลุ่มให้เนาะ โอเค ประมาณนี้ฮะ พอดู time frame 4 ชั่วโมง เราจะเห็น cycle แล้ว พอย่อยดู cycle เราจะเจออะไรฮะแม่ง RSI overbought แต่ว่าดูลูก RSI ตอนนี้ก็คือเฮ้ยขึ้นแม่งหนึ่งสองสามแม่งขึ้นเป็นด้วยความชันเนาะแล้วก็ยังเป็นอะไรฮะยังเป็นแม่ง convergence กันอยู่4 ชั่วโมงยังเป็น convergence อยู่ แล้วก็ถ้าเทียบกับลูกภูเขาลูกที่แล้วมันเป็นไง แม่งตอนนี้ก็คือลูกใหญ่กว่า ลูกใหญ่กว่าลูกนี้ แสดงว่าไอเนี้ยคือขา C แน่ๆหรือเผื่อๆอาจจะเป็น wave 3เพราะนั้นในไอเดียของ wave 3คือโอเคแล้วมันเป็นลูกใหญ่แน่ๆหรือมองเป็นขา C ไว้ก่อน ถ้าเป็นขา C ไอ้ขาเนี้ยขึ้นมาเป็นอะไรฮะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเป็นอะไรฮะเป็นซิกแซกเนาะเป็นซิกแซกเป็น A B C จบอะไรฮะจบ A ไอการทิ้งนี้เป็นอะไรฮะ A B C คือตรงนี้มองเป็น 3 ขาแหละ ตรงนี้มองว่าเป็น 3 ขา ก็คือเป็น A น้อยเนาะเออเป็น A น้อย เป็นอะไรฮะ เป็น B น้อย เนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเป็น B น้อย แล้วก็ไอ้ขา C ตรงนี้อาจจะกลายเป็นอะไรฮะ อาจจะกลายเป็น expanding ประมาณนี้เนาะ จบ C จบ C ประมาณนี้ แล้วก็จบอะไรฮะ จบ B นั้นไอ้ขาที่ขึ้นไปตรงนี้เนี่ยหนึ่งไอ้เนี้ยเราต้องเห็น divergence ของ time frame 4 ชั่วโมงก่อน และขาที่ขึ้นไปตรงนี้เห็นอะไรฮะ ขยักที่ 1 ขยักที่ 2 ตอนนี้ยังไม่เห็นขยักที่ 3 เพราะนั้นถ้าการขึ้นแบบนี้เนี่ยมองว่าเป็นมองว่าอะไรฮะ อันนี้คือ correction ประเภทเดียวกัน เพราะนั้นมันขึ้นเป็น non เนาะถ้าขึ้นเป็น non คืออะไรฮะ เป็น A B C X ตอนนี้เราคือเล่นอะไร เราเล่นกับขา A อยู่ พอเล่นขา A อยู่ก็ต้องระมัดระวังแล้วแหละว่าไอ้ขา A ตรงนี้เนี่ยมันถึง target ของมันหรือยังเนาะเดี๋ยวต้องมาดูตรงนี้แหละแสดงว่าณ cycle ปัจจุบันคือเราตามอะไรฮะ เราตาม A ของ non ชุดที่2 non ชุดที่ 2 ของอะไรฮะ of C of C ของอะไรฮะ of C of X ใน time frame day โอเคนะ อ่ะประมาณนี้ เพราะนั้นโอเค พอเราได้ไอเดียแล้วปุ๊บดูการย่อตัวด้านล่างสุดก่อน low อยู่ตรงไหน low อยู่ตรงนี้ low อยู่ตรงนี้ low อยู่ตรงนี้ เห็นไหมไม่หลุด low นะ แท่งนี้ไม่หลุด low แท่งนี้ก็ไม่หลุด low แล้วก็ไอการดีดตรงเนี้ยโอเคมันเกินมันเล่นถึงอะไรฮะมันเล่นถึง 81%เล่นถึง 81%แน่ๆของอะไรฮะของเอฟเฟกของ เอฟเฟกของ truncate เนาะ ก็คือไปจ่อก็คือไปปิดจ่อที่ 80% นั่นแหละแล้วก็เลี้ยงตัวทั้งวันเลยเนาะฟืดตรงนี้แล้วก็ยิงปังขึ้นไปอีกขาหนึ่ง ยิงปังยิงปังขึ้นไปอีกขาหนึ่งแล้วก็ <coughs> ตอนเนี้ย ถ้าชุดนี้มันเป็น truncate A B ตรงเนี้ยมันคืออะไรฮะมันคือ normal flat พอเป็น normal flat เสร็จมันจะกลายเป็นอะไรฮะไอ้ขา C ตรงนี้เนี่ยมันจะวิ่งประมาณ 138.2 โดยประมาณ ซึ่งถ้ามันเกิน 138.2 มันจะกลายเป็นอะไรฮะ elongate flat พอเป็น elongate flat มันจะมีเอฟเฟกคืออะไรฮะ elongate flat ขา C จะมีขนาดหรือระยะเวลาของมันจะเท่ากับ A บวก B เท่ากับ C โดยประมาณ โอเค เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น elongate flat จริงๆ period ของมันที่มันจะต้องไปจบ มันควรที่จะไปจบที่วันไหน157 ช่องเช่นเดียวกัน โอ้โห นู่นนะ แม่งมันต้องไปจบเอาวันนู้น วันไหนวะ 157 โดยประมาณ ต้องไปจบเอาตอน หัวรุ่งของวันที่ 10 ธันวาแม่งอีกนาน อีกนาน ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งตามไอเดียนี้ก่อน <laughs> ให้ตามไอเดียของ normal flat ก่อน ให้ตามไอเดียของ normal flat ก่อน ซึ่งถ้าเป็น normal flat ขา C ก็จะยาวไม่เกิน 138.2 หรือมองว่าตรงนั้นแหละคือ target ของเขา ปึ้ง วิธีการวัดก็วัดอย่างนี้ แล้วก็กลางเท่าไหร่ฮะ 138.2 โอ้โห แม่งเอ้ย เหมือนเรียนมา ตอนนี้ถึงเรียบร้อยแล้วนะ ปัง ตอนนี้คือมองลงแล้ว <laughs> โอเค อ่ะ พอเราได้ปุ๊บ เฮ้ย แม่งถึงตอนไหนวะ เดี๋ยวนะ โอ้โห แม่งถึงแบบเป๊ะๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอแบบชัดๆ ชัวร์ๆแม่งถึงพอดีเป๊ะเลยว่ะ เนี่ย 1772.71 1772.71 สูงขึ้น 1772.58 โอเค ถึงเป้าแล้ว ถึงเป้าแล้ว เพราะนั้นหากการขึ้นชุดนี้มันขึ้นเป็น non หากมันขึ้นเป็น non หากมันขึ้นเป็น non A B C X ตรงนี้ขึ้นเป็น A แสดงว่าถ้ามันขึ้นถึง target แล้ว มันควรที่ไอ้ขาแรกเนี่ยคือ zigzag แน่ๆ แต่ไอ้ขาหลังเนี่ยมันควรที่จะเล่นอะไรฮะ มันควรที่จะเล่น 61.8 แล้วก็ควรที่จะเล่นเป็นอะไรฮะ เป็น flat ประมาณนี้ ก็คือเล่นเป็น double ไม่ใช่ double ดิ ก็คือเป็น double combination ก็คือขาแรกเป็น zigzag ขาที่ 2 เป็นอะไรฮะ เป็น flat ประมาณนี้ เพราะนั้นตอนนี้ถึง target แล้วนะ 1770 ต้องรอฟอร์มการเสียทรงของเขาก่อนประมาณนี้ ต้องรอการฟอร์มเสียทรงของเขาก่อน ทีนี้ไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมง เดี๋ยวจะเข้าแผนเนาะ ใน time frame 1 ชั่วโมงมาดูชุดแรก วิธีการวัดแบบ external เนาะ ก็คือ กลางจากตรงนี้จุดเริ่มต้นของขา C เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวขอ แบบนี้ดีกว่า A B C A B C ไม่รู้จบตรงไหนนะขอเป็นที่ยอดแล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ X wave อยู่ตรงนี้ X wave อยู่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ที่ขึ้นไปก็คือขา A ถ้าเป็นขา A จริงก็ต้องเป็นอะไรฮะเป็น A แล้วก็เดี๋ยวก็จะต้องเจอการย่อ B เพื่อเด้งขึ้น C อีกขาหนึ่งแต่ C นี่แหละต้องดูว่ามันจะมี new high หรือเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นให้ดูตามไอเดียนี้ก่อน ปุ๊บ กลางขึ้นไป ขอใช้ยอดตรงนี้แล้วกันฟึดที่ C ตรงนี้นะมาที่ฐาน x ที่ low ตรงนี้ โอเค169ถึงเป้าแล้วนะถึงเป้าแล้วนะประมาณ69หรือถ้าใช้ยอดตรงนี้ล่ะ ถ้าใช้ยอดตรงนี้ล่ะ ก็1766ก็ถึงเป้าคือถึงเป้าอยู่ดีเนาะก็คือวัดจากยอดตรงนี้ก็คือถึงเป้าเนาะ1769วัดมาที่ฐานก็คือ1767วัดตรงนี้ก็ได้177 1769เอาตีว่าสรุปคร่าวๆก็คือเฮ้ยแม่งมันถึง161.8แล้วประเด็นตอนนี้คือเฮ้ยการย่อตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการย่อ B ที่เป็น flat หรือจะเป็นการย่อ B ที่เป็น zigzag แค่นั้นเอง ถ้าเป็นการย่อ B ที่เป็น zigzag ก็ควร อย่างน้อยก็คือย่อมา1 sto oversold แล้วกันเพราะว่าอะไรฮะรอบที่เด้งขึ้นมาตรงนี้เนี่ย <coughs> รอบที่เด้งขึ้นมาตรงนี้เนี่ย A แล้วก็ย่อตรงนี้เนี่ยมันเป็นทำ cycle ของ flat เนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันปึ๊ดเห็นไหมย่อปึ๊กปึ๊กเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยทำเหมือนกันเป็น flat เหมือนกันเพราะนั้นถ้าอันนี้คือ flat flat x x wave ตัวนี้ก็คือมองเป็น flat เนาะC อาจจะจบตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆนั้นตอนนี้คือ มองขึ้น A แล้วเรียบร้อย ขึ้น A เรียบร้อย เดี๋ยวขอวัด จากตรงนี้ เพื่อดูที่ C เนี่ยแล้วก็วัดมาที่ A เพื่อจะดูว่าไอหัว A เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่เห็นไหมแม่งหัว A หัว A อยู่ที่ 61.8 พอดี เพราะนั้น ลองวางสมมติฐานแบบเดียวกันลองวางสมมติฐานแบบเดียวกัน ถ้าชุดแรกเนี่ยมันวิ่งจนถึง C เนี่ยมันวิ่งจนถึงตรงนี้ เพราะนั้นไอ้ขา A ที่มันวิ่งไปชุดแรกเนี่ยมันควรจะวิ่งไปถึงประมาณแค่ 61.8 ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นไอ้การย่อตัวนะตอนนี้คือเราวางสมมติฐานไว้ว่าตอนนี้มันวิ่งขึ้นมาถึงแนว 61.8 แล้วเพราะฉะนั้นไอ้การย่อตัวเนี่ยถ้ามันเป็นดีกรีขั้นต่ำคือเราใช้ไอเดียของตรงนี้ได้เลย กลางตรงนี้ฟึดแล้วก็ย่อลงมาประมาณนี้ประมาณเท่าไหร่15เหรียญโดยประมาณเพราะฉะนั้นจาก high ตรงนี้ลงมาที่15เหรียญอยู่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยว่า15เหรียญไหม ตรงนี้ประมาณ17-18เหรียญ ตอนนั้นข้างบนเรามอง15เหรียญไว้ก่อน จากแนว 61.8 เนาะเรากลาง15เหรียญโดยประมาณจะอยู่แถวไหนฮะแนวรับก็คือแผนก็คือจะอยู่แถวๆนี้1755เป็นยอดอะไรฮะเป็นยอดเดิมตรงนี้แล้วก็เป็นแนวรับ ที่มันเด้งเด้งลงมา2รอบแล้วก็ไม่หลุดเพราะนั้นโอเคแนวรับวันพรุ่งนี้เราจะเล่นกันอยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้มอง short เนาะ มอง sell แล้วก็แนวต้านคือเฮ้ยเราจะใช้แนวตรงนี้เลย ใช้แนวตรงนี้เลย ตอนนี้แนวรับคือเรามองตรงนี้เลย กลายเป็นว่าไอ้ตรงนี้เห็นไหมเป็นโซนอะไรฮะโซนหัว PP ตรงนี้แล้วก็ไอ้การย่อลงมาตรงนี้ก็คือไม่หลุดหัว PP เลยเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้แนวรับตรงนี้เป็นแนวเดิมก่อนก็คือ 1755 ส่วนแนวต้านวันพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้ 1772 คือยอดมันคือ 1772 เนาะเราจะใช้ 1772 เนี่ยแม่งเป็นแนว sell เลยวันพรุ่งนี้ คือเราจะไม่ sell ก่อนเนาะเราถ้ามันวิ่งขึ้นไปก่อนก็คือ 1772 1769 เราจะไม่ sell ก่อนเราจะ sell ตอนไหนฮะ sell ตอนมันวกกลับมาคือถ้ามันวิ่งขึ้นไปก่อนปุ๊บรอมันวกกลับมาแล้วก็ค่อย sell อ่ะส่วนถ้ามันลงมาเลยให้เห็นการหลุดแท่งนี้หลุดแท่งนี้ หรือจะ bet ด้วยกับการลงมาแท่งนี้แล้วก็ใช้ high ใช้โซนตรงนี้ในการ sell เลย แล้วก็ใช้ 7775 เป็นแนว stop loss ตามแนว overlap เนาะแต่เป็นแนว overlap ขึ้นไปอ่ะก็ต้องเผื่อ MM ไว้หน่อยเนาะประมาณนี้ ประมาณนี้ คนไม่มีของก็รอ รอเล่น sell แล้วกันแถวๆโซนตรงนี้ แล้วก็การย่อลงมาก็คือควรที่จะอะไรฮะลงมาแล้วก็หลุดเลยเนาะฟืด คือยิ่งถ้าหลุดโซนนี้ได้ หลุดโซนนี้ได้ ก็คือจะกลายเป็นอะไรฮะจะกลายเป็นลงแรงเลยเนาะจะกลายเป็นลงแรงเลย จะกลายเป็น ห้าตอนนี้55ถึงเท่าไหร่ฮะ55ถึง55ถึง52ก่อนแล้วกัน เป็นแนวรับสำคัญ ซึ่ง ถ้าลงมาเป็นขา B ถ้า B เรามองว่ามันคือ flat ถ้า B มองว่าเรามองว่ามันคือ flat โดยที่ไม่มี new high ขึ้นไปเนาะ คร่าวๆเนาะเรามองว่าเฮ้ยไอการย่อลงมาตรงนี้เนี่ย มันจะย่อลึกได้ถึงเท่าไหร่ฮะ1730โดยประมาณขอวางเป็นสีดำเพราะฉะนั้นโซนวันพรุ่งนี้คือที่เราจะเล่นกันก็คือ sell ในกรอบบนโซนนี้ แต่ว่าเราไม่ sell เลยเนาะคือถ้ามันวิ่งขึ้นไปก่อนรอให้มันวกกลับมาค่อย sell วอให้มันวกกลับมาค่อย sell อ่ะ แล้วก็ กรณีที่มันไปเลยก็ไม่เป็นไรปล่อยมันช่างมัน เดี๋ยวเราค่อยไป sell ที่แนวต้าน <coughs> หลักอีกแนวหนึ่งก็คืออะไรฮะ1787โดยประมาณ 1787โดยประมาณ ซึ่งมันจะเป็นแนวอะไรฮะแนว elongate เอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อแนวต้านหลักอีกแนวหนึ่งก็คือตรงนู้น1 1810 แต่คิดว่าแนว 61.8 ของชุด ซิกแซกของชุดไอ้ของชุดนอนชุดที่ 2 ของขา A ตรงนี้น่าจะ มีเอฟเฟกแล้วแหละมีเอฟเฟกแล้วแหละ แล้วก็ลองดูซ้ายมือนิดนึงเนาะ เออดูซ้ายมือนิดนึงปื๊ด มียอดโอเค แม่งมียอดตรงนี้พอดี เออแม่งมียอดตรงนี้พอดีเลย เออเป็นยอดตรงนี้พอดี เพราะนั้น ถ้าเราจะ sell โซนนี้ หรือเราไม่รอวกเนาะเราไม่รอมันวกกลับมา เราจะ sell เลยเนาะเฮ้ยยังไงก็ต้องมีแนว stop loss เนาะเราจะใช้ แท่งบนตรงนี้แท่งบนตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ7ครึ่งหนึ่งของแท่งนี้แล้วกัน ประมาณ79หรือใช้ยอดเลยดีกว่า เออดอดาวประมาณ10เหรียญเนาะโดยประมาณ อ่ะประมาณนี้เราจะใช้ยอดตรงนี้เป็นแนว stop เนาะหรือเป็นแนวบล็อกละกันอ่ะประมาณนี้